สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาดู FC ตัวน้อยของอีหลายูกิกันค่ะ ซึ่งนี่ก็คือน้องโบนัสนะคะ น้องโบนัสเป็น FC ตัวเล็กที่ติดตามอีหลายูกิตั้งแต่ยังเด็กๆเลยนะคะ เป็นน้องที่ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะงานไหน meeting ไหนของอีหลายูกิน้องโบนัสก็ไม่เคยพลาดนะคะ ตามคุณแม่ไปด้วยตลอดนะคะ ไม่ว่าอีหลายูกิจะไปเล่นแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนถ้าใกล้ น้องโบนัสกับคุณแม่ก็ไม่เคยพลาดนะคะ ซึ่งในงานวันเกิดของอีหลายูกิรอบนี้ น้องโบนัสร้องเพลงให้อีหลายูกิด้วยนะคะ เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็เดินสายประกวด รางวัลมามากมายนะคะ น้องเก่งมากๆ มีความสามารถกล้าแสดงออกนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศของการร้องเพลง มอบเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่สาวพี่ยูกิคนนี้นะคะ
เอาน้องโบนัสค่ะร้องเพลงไหนดี ค่ะแค่ไหนดีคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ละอ่อนเสียงละ ไว้หาเจ้า
อันนี้มันทำไมอ่ะตลก
ให้เป็นยาคลายเหงา วันเทา
จ้างไป
แฟ
ชื่อเรื่อง
ฝากเสียง มวนไปครอบใจเนียนพี่น้องให้เหนียว และส่งให้ใจมาเพิ่มความเหนื่อยเพ็ญพักกา ให้มีแรงชีวา สู่ต่อฝัน นอกไป ได้ ดอก มาเป็นต้นอ่อนแฟนก็ที่แดนนามันออกผู้ใครไม่น่าจะเห็นทางกาใจจนเลยวะตาให้ตาเหมือนแต่ดวงใจ ทางยังไม่นาน ยังหาเพื่อมันน้ำ ลูกมาสักหมูบอก อานุ
เจ้าเมืองอุดรให้สมพรเบิ่งแยงลูกดี
ไป
ผ่านมาหลายปีแฟนบ่นี้นายาโอ้พลังศรัทธาเห็นพระกาจนน้ำตาไหลดูพอสัญญาจะของแฟนจ้าชั่วชีวาพาจากแฟนหลายๆสุดหัวใจอยากฟังเสียง น้ำพากาอยู่สุดาเพียงผู้เด่นน้ำพากาอยู่สุดาเพียงผู้เด่นเมื่อกะเซ็นบ่เคยท้อแท้แฟนคอยใส่มือแต่เมื่อคุณเริ่มยางวงการหนูกะหากเอาใจตอนนี้มรสุมมาหลอกแฟนคอยต่อเพลงเชียร์อยู่ใส่กับผู้โดนมาได้เรือทางโลก หากผู้โดนโดนปากกับหัวใจท้อถอยก็ย้อนแต่น้อยให้คอยหลุดพ้นสลักลงใจทุกคนอย่าจำสับสนอยู่ที่เพชร พักกา แฟนจ๋าอย่าไล่ลืมน้องอย่าไล่ก็อย่าไล่ลืมน้องซอยให้ก้าวสู่ต่อย้อนแฟนออดจากนี้มือนี้ พี่น้องความสมเสียงฝากสำเนียงลงใจทุกท่านดอกน้ำบานอย่ามีวันโรยลา
เก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกซ้อมบ่อยๆนะคะ กับน้ำเสียงที่โตขึ้นตามตัวนะคะ ไม่แน่น้องโบนัสอาจจะเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งของค่ายไหทองคำก็เป็นไปได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีๆนะคะ จากเพจของน้องโบนัสนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ